หวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
หวัดดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับพี่บี Infinity Fan Page จ้า นี่ค่ะ แล้วก็ Infinity Channel จ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ หนูชื่อจีจี้ค่ะ ออกกล้องด้วยคนนะคะ จ้าสำหรับมื้อนี้พี่บีสิพามากินซุปเห็ดกินข้าวแลงพี่น้องผักกะสิมี อันดอกแคต้มบ้านเฮาแหม ดอกแคปลาแหม แล้วก็เอียง
หืม บักคุยหิวบ้าน
หมกคุยเหี่ยว
อยู่บ้านเอิ้นบักคุยหิว
หมกคุยเหี่ยว แล้วก็มีมะระจ้า แล้วก็มีไข่หลน มีไข่หลน หลนใส่หอย หลนหอย หลนใส่ไข่ แซ่บๆ เห็นแบบ แล้วก็มีมะเขือ แล้วก็ซุปเห็ด ซุปเห็ดนี่ซุปใส่ปลา แล้วก็ใส่มะเขือเปราะ จ้ะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวมากินกันเลยจ้า มา ทิบข้าวมา
ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว
จ้าข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียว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 
ต้องกินกับข้าวเหนียว
จ้ากินข้าวเหนียวจ้า
ก็สิเข้ากัน
เป็นจังไดสบายดีกันบ่ได้เล่นสงกรานต์กันบ่จ้าพี่น้อง ไปพอกินเลยกินข้าวเลยกินข้าวเลยจ้า จกเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้องข้าวเหนียวเต็มติบ มาเลยกินข้าวนำกัน
มากับบัตร
มาครับ ว่างสุดเลย ว่ามีที่ว่างคนเดียวพี่น้องเลย
ดอกแคปลาครับดอกแคปลา
ดอกแคปลา
ลวก
เคยกินบ่พี่น้องดอกแคปลา
หากินยาก
หากินยากไหมบ่ แซ่บบ่สุเผ็ด จกข้าวเหนียวกัน จกมาใหม่พังผิดก่อนเด้อข้าวเหนียว
ครับ
ข้าวแรง มื้อนี้กินข้าวดึก กินข้าวดึกคักพี่น้องเอ้ย กว่าสิเฮ็ดเวียกแล้ว เป็นจังใดทางพุ่นฝนตกบ่จ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บีด้วยจ้ะเด้อ มึงอ่ะ
ป่นเห็ด ใส่บักเขือ ดอกแคปลา
แซ่บไปแล้วเนาะแซ่บไปแล้วเนาะ
แซ่บ
กินแบบอาหารบ้านๆกินอาหาร ช่วงโควิดพี่น้องเอ้ย กินอาหารช่วงโควิด สไตล์บีอะกินไปนั่งคุยไปนั่งด้วยพี่น้องเนาะ สไตล์คนอีสาน มื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะ
บ่ ฮ้อนคัก
แต่ว่าครึ้มเนาะ
แม่น
ครึ้ม แต่ว่าบ่ตก แต่ว่าเขาบอกอยู่ว่าอีก 2-3 มื้อฝนสิตก เขาบอกว่าอีก 2-3 มื้อสิเกิดพายุว่าซั่น หาเบิ่ง ดึกแล้วหากินหยังก็ยากพี่น้อง
แจ่วปลาพี่น้อง เคยกินบ่ อยู่บ้านหลายคัก แต่สมุยหากินยาก
หากินยากบ่ค่อยมี หาอาหารบ้านเฮายากยาก
อยู่บ้านน่ะต้องตื่นแต่ตี 4 ตี 5 ไปเก็บ ตื่นสวย
บ่มีบ่
งัวกินเบิดก่อน แต่มาที่ได้สองสามถุงปุ๋ย แซ่บ มันหิวข้าว กินเดิกละ มื้อนี้เดิก
<laughs>
ก็ทุกมื้อ
สิเที่ยงคืนแล้วบ่
นั่น
คนเฮ็ดงานเนาะ เฮาบ่มีเวลา
คุยคำใหญ่ๆ พี่น้อง ก็แซ่บ
กินเต็มปากเต็มคำหมดเนาะ แซ่บ
ป่นเห็ด ใส่บักเขือ ยุคโควิดกินหยังก็กินล่ะ
ประหยัดเนาะ มาอีกแล้วรอบสามพี่น้องเอ้ย ใช้ชีวิตต้องระวัง อีหยังบ่แน่นอนอีหลีเนาะเขาว่าอย่างคือเขาว่า โลกนี้บ่มีหยังที่แน่นอนอีหลี
หมากผู้ยิ้ว บ้านผมเอิ้นหมากผู้ยิ้ว
จริงๆอะกินดิบก็แซ่บเลยนะพ่อเนาะ
แม่น กับส้มตำก็ได้
มันสิกรอบๆ
ลวกก็ได้
แต่ว่ากินดิบหลายหลายคลิปแล้วนะก็เลย ลองมาเฮ็ดลวก
แล้วต้มเบิ่ง
ลองต้มเบิ่ง
บานคือเก่า
แต่ว่ากินหยังก็บ่แซ่บคือกินน้ำพริกกินผัก เนาะพ่อเนาะ
แม่น
กินอยู่ท้องพร้อม กินอย่างอื่นผลสุดท้ายก็มากินข้าวอีกอยู่เดะ ลูกก็ได้เนาะ เขาว่า เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งพ่อ
ข้าวอยู่ หิวข้าว
พ่อหิวข้าว คนกลับบ้านเป็นจั่งใดน้อสงสารคนกลับบ้านเนาะไปก็ได้เก็บตัวคือเก่า แต่ว่า
ยากอยู่เอาใจมาใส่เออ ยากอยู่ดอก เดินทางไกล
ถ้าเป็นเฮา ถ้าเป็นข้อยเนาะข้อยบ่กลับ
อืม
เป็นข้อยข้อยบ่กลับข้อยเมื่อย ไปแล้วก็อยู่บ้าน
มีเงินค่ารถบ่ ได้บ่กลับ
ส่วนหนึ่ง <laughs>
เงินนี้ก็บ่กล้ากลับแล้วช่วงนี้
ยากหลายอย่างว่าซั่นน่ะ ช่วงนี้นะพี่น้องว่าบ่ ข่อยเป็นคนมักคุยเด้ออย่าเพิ่งรำคาญ ข่อยเป็นคนแบบว่ากินไปนำคุยไปนำได้อรรถรส ถ้าสิให้แบบ บ่ค่อยได้บ่ค่อยเป็น ให้ผัวมากินนะให้คุยเก่ง น่าจะกินให้แซ่บนะพอเนาะ
อืม
น่ากินให้แซ่บ กินคนเดียว เป็นจั่งใดก็บ่รู้ ถ้าเป็นข่อยนะข่อยบ่กลับ ถ้าเป็นฉันฉันบ่กลับฉันสินอนอยู่บ้าน เขาให้อยู่สัก2 อาทิตย์จำได้บ่ <laughs> ทางนอนตีพุง นอนพักผ่อน พวกเราก็ได้แต่หวังอะแหละเนาะ หวังว่าทุกอย่างมันสิดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กันก็ต้องมีความหวังอะเนาะ อยู่ความหวัง ถ้าบ่หวังก็บ่รู้ ถ้าบ่หวังก็ คล้ายๆกับชีวิต บ่มี เขาฮ้องอิหยังเกาะ บ่มีจุดหมาย เฮ็ดไปเล่นไปหัวไปก็มีความสุขเด้อพี่น้อง บ่เครียด ผ่านพ้นไปแต่ละมื้อละมื้อ ใช้ชีวิตยากยากคุมื้อนี้ ต้องแบบว่าตลกขบขันไปแหน่ มันก็เฮ็ดให้ลืมแบบว่าผ่านพ้นไปแต่ละมื้อ ลืมนั่นลืมนี่ไป แฮ่งยุคแบบนี้ซ้ำพี่น้องเอ้ย แม่นบ่เฒ่า
อืม จับหนูยากกันแล้ว
อืม กินนม ลูกนอน ไม่ได้มาคอยกลัวมันดึกแล้ว ปกติสิมากวน นอน นอนข้างล่าง
อิ่มแล้ว
อิ่มหมดแล้ว
นอนแล้ว
<laughs> นอนแล้ว มีหันมัน มาอันนี้แซ่บอยู่แล้วพี่น้อง
คุณอยู่ต้ม
ถ้าพูดถึงเขากินดิบมันก็กรอบดีนะ
อืม ดิบนี่
<laughs> แต่ว่าสำหรับ บีมักกินดิบพี่น้อง บีเดาว่ามันได้อรรถรสเพราะว่า บีเป็นคนกินผักกินดิบไปคำยัง กรอบอยู่
อืม
บ่กินมะระ
อืม
กินแล้วมะระเป็นยา
อืม
บ่กินขม
บ่มักปานใดขม
เร็ว <laughs> เดี๋ยวให้เอาจ้างเอา ให้ จ้างเอา เร็ว
เดี๋ยว
ให้กินหมดสองลูก เร็วจ้างเอา
โอ้ เอาบ่ไหวแล้ว
<laughs> บ่กินขม เห็นหน้าตายังสิบ่กินขมไม่เอา เชื่อบ่พี่น้อง
ขมหลายบ่ได้
หน้าตาก็เป็นขมๆแหม <laughs> แต่ว่าบ่กินขม มักกินหวานผิดตรงกันข้ามกับใบหน้า
แต่ว่าดอกแคปลานี่มันบ่ขมปานใดพี่น้องก็เลยกินได้
พอละ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย อิ่มไป
อิ่มเลย
<laughs> แซ่บ กินตอนไหนก็แซ่บขนาดดึก
เยี่ยมเลยพี่น้อง
อิ่มได้ไปแล้วกินแค่อิ่มเพราะว่าบ่แม่นหยังมันเป็นอาหารดึกหั้นนะพี่น้องก็เลยแบบ กินแค่พออิ่ม จ้ะ อิ่มไหม
ยิ้มละ
<laughs> แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
มีคำคมหยังอยู่บ่มื้อนี้ มีคำคมหยังบ่
คมหยัง
คำคมสมัยที่ว่าเป็นผู้บ่าวไปจีบสาวใส่คำคมอีหยังไปจีบผู้สาวเว้าฟังแหน่
เป็นคนบ่ค่อยเว้า
<laughs> แต่ว่าลุยเลยบ่
ฮะ
แม่นบ่เฒ่าลุยเลยบ่
แม่น
<laughs> โอ้โหคือหลายเถอะ
คนบ่ค่อยพูดบ่ค่อยจาแต่ผม
เอาแล้วเฮ็ดจังไหนสักคือได้ผู้สาวมา
เอา
เขาลุยมาหาเอง
เขามาคุยเขามาคุยนำนี่เนาะเออเขาก็ นั่นตัว
แม่นบ่เฮ้ย
แม่น
โอ้ใส่แบบว่าความขรึมเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งบ่เฮ้ย
ถูกต้อง
โอ้ยพ่อใหญ่ <laughs> โอเคค่ะ คุยสนุกสนานนิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะ จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บีแล้วก็ พ่อใหญ่จอยซอยแซเป็นคลิปบีอะไรจ้ะเป็นช่องของบีแฟนเพจ Infinity Fan Page แล้วก็ Infinity Channel บีซิมี2ช่องจังใดบีขอฝากทุกคนช่วย ถ้าหากก็กดไลค์แล้วก็กด ติดตามกดกระดิ่งให้บีในด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้บีก็ขอให้ทุกคนที่สู้กับชีวิตกับโรคโควิดนะจ๊ะเนาะแล้วก็มื้ออื่นนี่ก็หวยออกก็ขอให้ทุกคนถูกหวย
หวยออก
<laughs> ถูกหวยถ้าไปซื้อหวยถ้าไปบ่ซื้อก็แล้วไปเนาะจ๊ะเนาะถ้าไผซื้อก็ขอให้มีโชคมีลาภนะจ๊ะเนาะซื้อถูกลอตเตอรี่นำตัวใดที่1ที่2ที่3ก็ว่าไปเนาะจ๊ะเนาะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะจ๊ะเนาะบีขออวยชัยทุกคนในช่วงเทศกาลปีใหม่ขอให้ทุกคนสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างด้วยจ้ะเด้อสำหรับคลิปนี้บีขอฝากไว้เพียงแค่นี้จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ